สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อากาศหนาวๆ วันนี้ก็เช้า เช้าฟินแลนด์นะคะ อากาศ ติดลบยี่สิบสี่องศา นี่ก็บุญโชคมานั่งพิงไฟนะคะ เตาผิงหลังบ้านนะคะ อันนี้ก็เตาทำให้อุ่นบ้านนะคะ พี่น้อง โชค โชค ดูมันโชค อากาศหนาว อันนี้ก็เตาผิงนะคะพี่น้อง วันนี้เดี๋ยวจะไป วันนี้ก็ <coughs> วันนี้ก็ทำกับข้าวอบไก่ จะทำน้ำพริกไก่พี่น้อง อบไก่น้ำพริกไก่แบบศรีสะเกษพี่น้อง กินข้าว แล้วก็สักพักก็จะไปให้อาหารน้องเป็ดน้ำน้องนก <laughs> น้องเป็ดน้ำน้องนก หลังบ้านก็ให้กระรอก กระต่ายเมื่อคืนนี้ก็ให้ให้ทุกวันนะคะ อากาศหนาวก็ให้กระต่ายแครอท หนาวมากเลยพี่น้อง แล้วก็เพาะพริกเอาไว้นะคะ นี่ก็มานั่งดูดวง รองานใหม่มานะคะ นี่ รอสิ้นสิ้นเดือนนี้แหละพี่น้อง มกรานี้ไม่ได้ทำงานหมด สัญญาแล้วก็รองานใหม่นะคะ เมื่อวานก็ไปทำบุญมา แล้วก็ไปให้อาหารนก อาหารเป็ดน้ำ นกเป็ดน้ำนะคะ แล้วก็กลับมาบ้าน ทำบุญวันปีใหม่ วันนี้ก็อยู่บ้านเนาะหมดสัญญาแล้วรองานใหม่สิ้นสิ้นเดือนนี้นะคะ อากาศหนาวมากเลยพี่น้อง หิมะ ยี่สิบสี่องศา เดือนมกรา ข้างนอก เห็น แดดอย่างนี้น่าหนาวมากเลยพี่น้อง มาดูหลังบ้านพี่น้องอันนี้ค่ะ ดู บุญโชค อันนี้หลังบ้านพี่น้อง ไม่อยากจะออกไปเลยพี่น้องดู และเพื่อนบ้านสองหลังทางนู้นก็ เขาก็ใส่ฟืนนะคะ บองไฟ หิมะ หลังบ้าน ไม่อยากจะออกไปเลยหนาวมาก เพื่อนบ้านเขาก็ใส่ไอ้ฟืน เห็นไหม Naapuri laittaa takkaaกินตัว
Kaikki laittaa nyt.
นู่นนะ สองหลังเลยข้างหลังบ้านเนาะ บองไอ้อะไรฮะควันฟืนเนาะพี่น้อง มองเห็นไหมทางนู้นนะพี่น้อง สองหลังเลยทางนู้น ทางนู้นหลังนู้นแล้วก็หลังนี้นะคะ หลังข้างหลังถัดไปนะ เอามาก อันนี้ก็ให้อาหาร นก เมื่อเช้านี้นกก็กินมากิน เริ่มจะหมดแล้วอาหารนั้น หันไอ้กลมๆนะ ไอ้ปั้นๆเนาะ นี่ให้อาหารนกนะคะ หมดแล้วเดี๋ยวจะไปเติมให้ แล้วก็กระรอกข้างใต้นะคะ ต้นไม้นี่ก็จะใส่จานอยู่นะคะ กระรอก กระต่ายก็กินหมดแล้วนะคะเมื่อคืนนี้กระต่ายทุกวันละกระต่ายมา ช่วงหน้า ช่วงหน้าหิมะก็จะเอา เอาแครอทให้ทุกวันนะคะห้าหกอัน แครอทก็แพงมากก็ซื้อให้อาหารนกก็ให้อาหารไอ้กระต่ายกระรอก เราไปให้อาหารเป็ดน้ำ ช่วงหน้าหนาวเขาจะอาหารหาอาหารยากนะคะ ก็จำเป็นก็ เท่าที่เราจะช่วยได้เนาะ บางคนเขาก็เอาอาหารไปให้เนาะคนแก่ วันนี้อากาศหนาวมากก็เลยจะ กินข้าวเสร็จแล้วก็จะไป ซื้ออาหารให้นะคะ ถุงหนึ่งก็ประมาณหกยูโรนะคะไอ้เมล็ดทานตะวันแล้วก็ขนมปัง ขนมปังก็ประมาณถุงละสองยูโร ซื้อสามสามสี่ถุงนะคะ ซื้อเอ่อเขาลดเอ่อลดเอ่อ ก่อนจะหมดอายุเนาะสองวันเนี่ยเขาหมดสามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนสองวันเขาจะลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ อืม โชค นี่พี่น้อง เจ้าพิง มองไม่เห็นนะ นั่ง โชค หนาวไหมเขาก็ขึ้นละมาหนาวไหม ตัวอ้วน เจ้าพิงเนาะพี่น้อง ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ